ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากเกี่ยวกับเลขภูมิเลขความฝันของพ่อสมศักดิ์นะคะงวดที่ผ่านมานี่พ่อสมศักดิ์เพิ่น ให้ เก้าห้าหนึ่งกับเขาโตดนะคะเลขออกหนึ่งห้าเก้างวดนี้นนทิยาก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะแต่ว่าคลิปนี้พ่อสมศักดิ์จะให้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อโค้งสุดท้าย ปูให้พาไปเอาเลขนะคะไปเอาเลขปูก็ให้สามโตเม็ดเดียวแล้วก็สองโตเม็ดเดียวจะเป็นตัวใดก็เข้าไปฟัง อ่าเสียงสนทนาระหว่างพ่อสมศักดิ์ กับนนทิยานะคะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันเลยค่ะว่าแนวทางของพ่อโค้งสุดท้าย เม็ดเดียวจะเป็นตัวใดนะคะไปฟังนำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ พ่อได้ยินลูกเว้าบ่ค่ะ
ได้ยิน
พ่อสำบายดีบ่ไข้แนวไปตอนนี้
ส่งส่งโต
อ๋อ พ่อได้ไป
เออเป็นจั่งใด
หา
เป็นจั่งใดวะ ฝันดีบ่
ฝันว่าฝันว่าเห็นตะคนหาบของไหมพ่อเลขจะบ่เบิ่นหรือ ลูกคิดว่าเลขบ่เบิ่นก็หาบ เบิ่นข้างหน้าหรือจะหาบจังซี่ไหม
มันจะเป็นทั้งหน้ามั้ง
ค่ะลูกคิดว่าเลขจะเบิ่นข้างหน้า
เออ เป็นทั้งหน้าเบิ่งเงินพ่อหายไปนั่น
ที่ว่า
อันซื้อรถนั่นเด้อเป็น เลขสามตัวเพราะว่า สามห้าเออเจ็ดห้านะสามห้าเจ็ดนะ
สามห้าเจ็ด
เออที่ว่าให้ตะก้อนนั่นนะที่บอกตะก้อนน่ะ
สามห้าเจ็ดพ่อจะให้ลูกลดจังไดค่ะ
รถเอาแบบนี้รถมันเรียกว่ามันอยากรถตัวนึงลงตัวขึ้นตัวนึงเนาะ
ค่ะ
เออเอาเอาง่ายๆโค้งสุดท้ายนี่ก็ว่า จะกันบ่แม่นสามสี่แต่สามห้าสิบเก้านั่นแหละว่าแต่ว่ากันเป็นสาม สามห้ารถเป็นสามสี่จังซี่
อ๋อ พ่อให้ซื้อสามห้าสามสี่บ่ค่ะ
เอ่อรถรถตัวนึงไว้นะเดี๋ยวมันรถ
ค่ะ
เพราะว่าอันมันสิเบิ้ลทั้งหน้าซื้อลองเบิ่ง เจ็ดเจ็ดสี่
อ๋อคันเบิ้ลคันเบิ้ลข้างหน้าพ่อว่าอาจจะเป็น
อืมเจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ด เจ็ดสี่จังสี่บ่ค่ะ
เออเอาแต่ว่ามันลดตัวนึงอ่ะว่ามันว่ามันสิเป็นเจ็ดหานะมันเป็นเจ็ดสี่
ค่ะ
พอพอคิดว่าเนี่ย ว่าเป็นหาสามสามหาถือมันอาจจะเป็นสามสี่จังซี่นะ
อ๋อ
คิดคิดว่ากัน ลูกว่ามักเบิ้ลเบิ้ลมันบ่เบิ้ลทั้งหลังดอกมันสิเบิ้ลทั้งหน้า
แม่ลูกคิดว่ามันจะเบิ้ลข้างหน้าก็บ่รู้ว่าจะเบิ้ลตัวใด
เบิ้ลเบิ้ลกับสิเบิ้ลตัวนี้ล่ะเจ็ดเจ็ดสี่นี่ละ
อ๋อพ่อคิดว่าคันเบิ้ลก็เบิ้ลเจ็ดเจ็ดสี่เลขในนี้มันจะมี เจ็ดเจ็ดสี่ สามห้าเจ็ด สามสี่สามห้าแม่นบ่ค่ะโค้งสุดท้ายมีสี่คู่นี่เนี่ยนะ
สาม เจ็ดห้าเป็นนะมันเลขสามตัวที่เพิ่นเพิ่นเอาปลามาให้พ่อ ขนาดปลาสามตัวมันบ่
ค่ะ ค่ะ
เออปลาสามตัวเพิ่นว่าให้ตีหัวมันเด้อว่าซั่นจังต้ม
อ๋อพ่อได้ว่าเจ็ดห้าบ่ค่ะ
เออพอเรียกว่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดไปจังซี่นะถ้าเจ็ดมันลดตัวนึงก็เป็น
ค่ะ
เจ็ดสี่จังซี่แหละ
บ่ค่ะคันคันลดลงมาก็จะเป็นเจ็ดสี่
เออเป็นเจ็ดสี่ แน่แน่ฉันซื้อไว้เบิ้งสามตัวเจ็ดเจ็ดสี่
อ๋อพ่อมั่นใจเจ็ดเจ็ดสี่ สามสามตัวลูก
ถ้าถ้าหาบมันถือว่าหาบดอกมันสิเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลทั้งหนาเพราะว่า
เลขอันเลขเจ็ดเจ็ดสี่นี่ก็ตรงกันอยู่อันปู่พญานาคขึ้นรถเพิ่นไหมพ่อทะเบียนหก หกเจ็ดเจ็ดสี่นี่แหละถ้าลูกจำบ่ผิดนะ ขึ้นขึ้นข้างหน้ารถเพิ่น
น้องมึงว่า
อ่า
เดี๋ยวพอมัน ใจงวดเนี่ยเพราะว่า คนฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันมือนั้นว่า เพิ่นพาไปเอาเลขเพิ่นว่าเอ้า ไปเอาเลขจังไหนคือ คือไปหน่อยพ้นแท้ว่าซั่น
ค่ะ
ไปมัน มันมีแต่เด็กน้อยเด็กน้อยมันย่างหัวก้อน
ค่ะ
ย่างหัวก้อน เอาก็จะไปเลี้ยวแท้ละกูย่างบ่ทันเนี่ยว่าซั่น เด็กน้อยพาไปไปวางเสี่ยวเรียกกันนะ
ค่ะ
เออ ว่าไปเอามาแล้วโอ้ยสิซื้อได้พ้นแล้วว่าซั่น อันเพิ่นให้ทั้งบน เพิ่นว่าให้เจ็ด เจ็ดนะมาทั้งบนเจ็ดสี่ กับสามสี่
บ่ค่ะ
โอ้ย บัดไม่คิดว่าห่วยมันติดเป่าอยู่บ่เรียกเพิ่นคือให้มาคักแท้ เพิ่นให้เจ็ดเจ็ดสี่
อ๋อมันให้เจ็ดเจ็ด
กับสามสี่
เจ็ดเจ็ดสี่กับสามสี่บ่พ่อ
อ่า
อืม
ว่าที่โทรบอกลูกอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันเออใกล้โค้งสุดท้ายว่าที่โทรมื้อนี้แหละแต่ว่ามันเบิ่งซะก่อนแม่เพิ่นว่า ไปเอาเขาซะก่อนว่าซั่นไปเอาเงินไปให้เขาแล้ว เลยว่าสิมาเอาเขามื้อนี้
อ๋อพ่อพ่อไปซื้อเขาไว้บ่ค่ะ
เออเออไปซื้อมาซื้อเขานำเขา
เพิ่นซื้อเพิ่นขายให้แพงอยู่บ่ค่ะเขา
ว่าจัก เพิ่นขายจังไหนผู้เห็นแต่ว่าพอซื้อพอเงินพันหนึ่งก็ได้ห้าสอบนั่นแหละห้าสอบของปืน
เขา อ๋อข้าวเหนียวบ่ค่ะ
เออข้าวเหนียวข้าวเปียก
อืมข้าวเหนียวข้าวเปียกมันบ่แม่นบ่แม่นข้าวเก่าบ่พ่อ
ก็ไม่พ่อก็บ่ว่าดอก
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเป็นเขา
ค่ะเดี๋ยวถ้านนทิยาไปเดี๋ยวนนทิยาจะเอาไปให้น้ำยังว่าคุยกันกับลูกสาวอยู่นี่ล่ะ
นานเมื่อวานเนี่ย ที่บ้านโอ้ที่ร้อยเอ็ดก็โทรมาว่าพ่อใหญ่ไม่พ่อใหญ่ตายแล้วโอ้ยไปบ่ได้หรอกเพิ่นดอกไปไปใช้บ่ทันได้เลยเดี๋ยวนี้ว่าได้โอนเงินไปเพิ่น
ค่ะ
ไอ้เพิ่นสิเอาไปป้ามื้อวันอาทิตย์ว่าซั่น
อืมพ่อมีอั่น ญาติอยู่ทางร้อยเอ็ดบ่ค่ะ
เออคนก็พ่อก็อยู่ร้อยเอ็ดเลยแล้วก่อน
อ๋อพ่อเป็นคนร้อยเอ็ดไปแต่งงานกับแม่อยู่อุดรแม่นบ่ค่ะ
แต่งอยู่พุ่นละคนร้อยเอ็ดนำกันล่ะ
อ้าวคือย้ายไปอยู่อุดรค่ะ
โอ้ยมันน้ำท่วมแต่ข้าวตะกี้
<laughs> บอกไม่คือไม่เนาะพ่อเนาะ
น้ำซี่น้ำซี่ขึ้นยามใดก็กำลังสิเกี่ยวเขากำลังสิลอกปอกำลังปอที่ได้ตัดมันน้ำมาท่วม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็ไข่แล้วมันมีสมัยท่านมีเกียนเนาะ
ค่ะ
เขาเฮ็ดหน้าสองแกเจ้าของหนีมาหนีมาแบบ โอ้ยจะถ่ายหน้าขึ้นนะ หน้าติดลำคลองจำนะติดซี่จำ
เลือกบ่ได้เนาะพ่อเนาะบ่รู้ว่าล่วงหน้าอนาคตสิเป็นจั่งใด
ได้ แต่นั่นนะ
พ่อลูกก็รบกวนพ่อส่ำนี้ล่ะค่ะ
มานี่ เออเออลองเบิ่งนะ
ให้พ่อ ค่ะพ่อโชคดีเด้อค่ะเด้อให้ลูกให้หลานถือนำนะคะเนาะ
คือคือคือวันนี้แหละ
ค่ะค่ะค่ะขอบ
อ่า
คุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอออืม
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแหละนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณพ่อสมศักดิ์นะคะโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายคุณพ่อสมศักดิ์ก็มั่นใจว่า เลขอาจจะเบิ้ลนะคะอาจจะเบิ้ลข้างหน้าพ่อแล้วก็ให้ เอ่อมีเจ็ดเจ็ดสี่ สามห้าเจ็ดนะคะ เลขสองตัวพ่อว่าลดลงสามห้าอาจจะเป็นสามสี่นะคะเอ่อเจ็ดห้าอาจจะเป็นเจ็ดสี่สินะคะ โตเน้นจริงๆของเลขสามโตพ่อแล้วบอกว่าเป็นเจ็ดเจ็ดสี่ที่นนทิยาวงไว้เนี่ยนะคะนะคะโค้งสุดท้ายของคุณพ่อสมศักดิ์นะคะ เลขสามโตเจ็ดเจ็ดสี่นะคะ แล้วก็เลขสองโตก็จะมี สามสี่กับเจ็ดสี่ที่นนทิยาวงไว้เป็นโตสีแดงนะนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่เป็นซื้อนำเสนอกับบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ เลขทุกโตกับเขาได้รุดได้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อโซกโซกมันมันสวัสดีค่ะ